สายัน <coughs> สายันสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ สิบหกนาฬิกา โดยประมาณ นะครับดูความ แห้งแล้งนะครับจะบอกอย่างนี้ก็แหมไม่น่าฟังนะครับ ดูภาวะการขาดน้ำ ในสวนนะครับ ต้นกล้วยถือว่าเป็นพืชที่ ปลูกแล้วเป็นตัวชี้บ่งว่า น้ำจะดีหรือไม่นะครับ ถ้าต้นกล้วยแห้งนี่ก็ถือว่า เต็มที่ของเขาแล้วครับ แต่ยังไงเราก็ต้องสู้ครับ นะฮะพื้นที่ที่ว่างเราก็ต้องลงตะไคร้ ไว้ นะครับ วงเป็นแถวเลย นอกจากนั้นแล้วก็จะมีถั่วพูด้วยลงไว้เหมือนกัน เป็นหย่อมๆนี้นะครับเห็นไหม แถวเหมือนกัน ต้องไปด้วยกันครับสู้กันไป พอมองท้องฟ้าครับวันนี้ ช่วงอาทิตย์นี้ นะครับ ทราบว่าจะมีพายุเข้ามา เริ่มมืดมาแล้วมีเสียงคลืนๆอยู่ไกลๆน่าจะเป็นทางจังหวัดอะไรล่ะเนี่ย เอ่อ อะไรอะตราดมั้งครับ ออกไปทางตราดนั่นแหละ อ่ะขอให้มาเถอะ รออยู่ครับ เราจะนิ่งดูดายไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม เมื่อกลับมาดู บวบที่ลงไว้ครับ กะลงดักน้ำฝนในอาทิตย์นี้แหละครับ ลงไว้เมื่อหลายวันแล้ว แล้วงอกแล้วครับเนี่ย ก็จะต้องได้เวลา ปักเสาครับ ปักได้มาจะครบแล้ว เหลืออยู่หนึ่งเสา ก็จะลงให้เสร็จนะครับ เอาว่ากันต่อไป แต่พบลักษณะอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ พบว่าดินที่นี่เหนียวมากครับท่านผู้ชม เหนียวจริงๆ เหนียวชนิดแบบว่าพอหมดน้ำเนี่ยเขาจะ แข็ง มากเลย เนี่ยครับเราก็ต้องสู้กันด้วยหลายๆอย่างครับ หลังจากปลูกอย่างอื่นแล้วให้หญ้าคลุมแล้ว ปลูกพวกตระกูลถั่วแล้วนะครับ ปลูกที่ทนแรงแล้วอ้าวทุกอย่างเลย นะลองดูว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เราจะใช้ ธรรมชาติบำบัดครับ ก็คือพืช ที่ทนได้อะไรได้เนี่ยปลูกไปนะครับ แต่ขออย่างเดียวว่า อย่าให้พื้น เปลือยนะครับ ต้องให้มีวัชพืชอะไรก็แล้วแต่คลุมไว้ อย่างที่เห็นครับ ปนๆกันไว้ แต่ก่อนที่จะปลูกนี่ได้ก็ต้องใช้สังกะสีนี่แหละครับปิดหญ้าก่อนแล้วค่อย ค่อยมาขุดหลุมปลูกพวกนี้ ครับอ่ะเดี๋ยวต่อกันครับ นี่ ดูความเหนียวครับ เหนียวมากๆบีบเป็นก้อนออกมาอย่างนี้บีบเข้าไปอย่างนี้ เนี่ย อย่างนี้เลย โอ้โห เหนียวครับ อันนี้คือยืนยัน เอาละ เราก็จะหลุม หลุมนี้ก็ปักเสาได้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม จำนวนกี่เสาแล้วเนี่ยห้าเสา <laughs> เรียบร้อย รอมัดข้าวขึ้นไป มัดให้เขาเกาะขึ้นไปครับ แต่ขณะนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีครับ ดูบนท้องฟ้านี่ครับ อยู่ผมอยู่ใต้ๆเนี่ย มืดมาแล้ว แม่เอ้ย แม่เอ้ย เก็บอะไรหน่อยนึมาแล้ว ก็คงจะต้องรีบทำแล้วครับท่านผู้ชม ต้องไปปิดเครื่อง อ่าไม่ใช่ปิดเครื่อง เอาสังกะสีปิดเครื่องสูบน้ำก่อน ครับ โอ้หลายอย่างที่ต้องทำ ฝนแรกๆอาจจะมีพายุนะเห็นว่า เราก็ต้องรีบแล้วครับนี่ดูต้นไม้ครับ ต้นไม้คงจะดีใจเนาะที่เห็นบนท้องฟ้า ขอให้มาเถอะน้ำเต็มสระเลย อ่ะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับท่านผู้ชม ทางนี้รอว่าพระพิรุณจะลงมาโปรยปลาย ก้อนเมฆก็ได้ผ่านไปแล้วครับ โอ้ นะเราก็ต้องรอกันต่อไปครับท่านผู้ชม น่าจะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละมาแน่ อาจจะเป็นคืนนี้ด้วย <laughs> อ่าเดี๋ยวก็คงจะต้องไป ติดเครื่องแล้วครับ ต้อง โชยน้ำให้เขาหน่อยเพราะว่าโอ้โห แรงเหลือเกิน ครับ ขอรายงาน สถานการณ์ ถัดจากเมื่อกี้แป๊บเดียวเองครับท่านผู้ชม ท้องฟ้าที่เคยมืด ครึ้มเมื่อสักครู่ ก็เหลือประมาณนี้ครับ และนี่ก็ ดวงอาทิตย์ท่านก็ โผล่ออกมาแล้วครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ รอกันต่อไป <laughs> แต่บนในความ การเปลี่ยนแปลงหลากหลายครั้ง สิ่งที่ สดใส ในธรรมชาติก็ยังมีอยู่ครับ ดอกไม้เหล่านี้ ก็ยังทำให้เห็นในความ ชุลมุนวุ่นวายนะครับอากาศร้อนสามสิบหกองศา แต่ก็ยังมี สีสันแห่งความสวยงาม ปิดท้ายคลิปนี้ด้วย บานชื่นครับท่านผู้ชม ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ้ ยังจบไม่ได้ครับท่านผู้ชม ขออภัย ต้องต่อนี้นิดนึงครับ นี่ครับ วัชพืชดอกสีขาวเหล่านี้ขึ้นเป็นผืน สวยงามในธรรมชาติ แล้วก็สังเกตไหมครับเขาจะขึ้นหน้าแล้งเดือนเมษานี่ จะมาถึงเนี่ย จะมีดอกนี้ขึ้นมา ครับ ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน ท่านจะพูดถึงสรรพคุณไว้เยอะเลย แต่ที่ให้เด่นชัดนี่ก็คือ สำหรับ ฤดูร้อนที่อุณหภูมิร่างกายสูงๆเนี่ยครับ ใช้ตัวนี้ ทั้งห้าเลยครับ ชงน้ำชงดื่มครับ จะทำให้ อุณหภูมิเราลดลงด้วยแก้ไข้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ครับ เรามาดูใกล้ๆกัน อันนี้จะเป็น บานไม่รู้โรยป่าครับ แก้ไข้นะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะใช้ช่อดอกเนี้ย ช่อดอกเนี้ยครับ สักประมาณ เจ็ดถึงสิบ ดอก นะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ ชงดื่มเลย หรือว่าต้มดื่มก็ได้ครับ แก้ร้อนภายในนะครับก็คือร้อนภายในร่างกาย ลดอุณหภูมิของตับอย่างที่เขาบอกว่าตับร้อนนะครับ ใช้ได้เลยนี่เป็นภูมิปัญญาทาง ทางใต้ท่านได้ถ่ายทอดให้ ผมไว้นะครับก็นำมารายงาน ท่านผู้ชมไว้เยี่ยงนี้ครับ อ่ะจะได้จบคลิปแล้ว กดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> กดกระดิ่ง จะได้สัญญาณเตือนว่าเรามีคลิปใหม่ๆนะครับ ขอจบจริงๆครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับจากตาหวังครับ